สวัสดีครับ นี่คือรายการ Aftershock เพราะเรายัง move on จากมันไม่ได้ ผมแบงค์ยศกร
ครับผม PK เวสพอ
รายการที่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เราไปพบไปดูไปเจอแล้วเรายัง move on จากมันไม่ได้ เอามาพูดคุยกันครับ
มา EP นี้ Aftershock คุณไปเจอ Aftershock สิ่งใดมาลือครับคุณยศกร
ก็ ต้องเล่าก่อนเลยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรวะ work from home stay at home ใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนจะคราวที่แล้วที่แบบว่าเรามีเวลาว่างดูซีรีส์อันเนี้ย นอกจากดูซีรีส์แล้วเรายังอ่านหนังสืออีก
ฮ่าฮ่าอ่านหนังสือ
เราจะมีเวลาว่างอ่านหนังสืออีกซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ New Year Resolution ของปี 2020 เนี่ยของเราคือ
อ๋อเป็นเป้าหมายเป้าหมายที่
การอ่านหนังสือ อืม
จะต้องทำภายในปี2020นี้ใช่ปะ
ใช่คือการอ่านหนังสือให้ได้เดือนละเล่ม
โอเค อืมน่าสนใจ
ก็เลยในช่วงที่ผ่านมาเราเลยได้อ่านเรื่องนี้ Ready Player One สมรภูมิเกมซ้อนเกม
Ready Player One เฮ้ยไอเรื่องนี้มันทำเป็นหนังนี่ใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเคยทำเป็นหนังทีหนึ่งเมื่อ ไม่เกิน3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละมั้ง
เคยดูหนัง
เป็นไง
สนุกชอบ
<chuckles> ชอบชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
มันเป็นโลกของเกมถูกปะ
ใช่
มันเป็นโลกของเกม VR ใช่ป่ะที่แบบต้องใส่ VR ในการเล่นใช่ป่ะ
อืมเกมเสมือนจริง
อ่า
เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเกมนู่นนี่นั่น
หนังปี2018หนังออกปี 2018หาข้อมูลมา
อืม จำได้ว่ากำกับโดยสปีลเบิร์กอะชอบชอบสปีลเบิร์ก I love
ใช่สปิลเบิร์กอ่านหนังสือ
จริงๆที่ซื้อหนังสือเล่มเนี้ยมาเนี่ยมันคือ Aftershock หลังจากการดูหนังอีกทีหนึ่งเพราะเราชอบหนังมาก เราเลยซื้อหนังสือมาอ่าน
อ๋อ ไอหนังสือนี่คือ Aftershock อีกทีหนึ่ง
ใช่หลังจากการดูหนัง
อืม Aftershock ซ้อน Aftershock ใช่ไหมอันเนี้ย
อืมไอ้สัตว์ Inception ไปหมดเริ่มงงแล้ว
ก็คือดูหนังแล้วชอบแล้วก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มอย่างนี้เหรอ
ถูก <chuckles> แค่นั้นเลย
อ๋อนี่ Aftershock ของจริง อ่ะ
อืมใช่ใช่
อ่ะแล้วทีนี้ในหนังกับในหนังสือนี่มันต่างกันต่างกันต่างกันไหมต้องถามว่าต่างกันไหม
อ่ะ โอ้โห พูดว่าไงอะแบบ
โอ้โหขนาดนี้คือแบบ
เหมือน เหมือนหนังเอาแค่ concept ของหนังสือมาทำอะมาทำเป็นหนังอะ
เหรอ
ในส่วน detail ต่างๆที่แบบ คนละโลกอะคนละเรื่องอะ detail ในหนังสือมันยุบยับกว่านี้
อ๋อ ด้วยความยาวของหนังอะเนาะมันก็ประมาณกี่ประมาณ2 ชั่วโมงป่ะ หนังเรื่องหนึ่ง
ใช่ประมาณ 2 ชั่วโมง
หนังสือนี้มันหนาเท่าไหร่นะ
447หน้ามั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง
อ๋อมันก็อาจจะเรา
ซึ่งเปิดดู
ได้เยอะกว่าถูกป่ะเยอะกว่าเยอะกว่าที่หนังจะ
ใช่ ใช่
ทำได้เพราะว่าด้วย scope ของ
ถูกถูก
time 2 ชั่วโมง
อือฮึ อืม ถูก
อืมแสดงว่า ดูหนังก็คือ จะพลาด detail ยิบย่อยในหนังสือที่หนังสือบอกไปใช่ไหมเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
ใช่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 แหละ
อ๋อคล้ายๆมันก็แบบ
มัน
หนังที่ทำมาจากหนังสืออะเนาะ
อืมซึ่งภาพยนตร์มันก๊อป
มาแค่บางส่วน
หนังสือมา100%ลงหนังไม่ได้อะ
อืม
นั่นแหละมันก็เลยแค่หยิบแค่เอาส่วนต่างๆมาทำเป็นหนัง ซึ่งมันก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะถึงมันจะไม่เหมือนหนังสือขนาดนั้นนะ
หมายถึงหนังอันนี้ดูหนังก่อนแล้วไปอ่านหนังสือใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้ามองมุมกลับอะถ้าสมมุติว่าอ่านหนังสือก่อนแล้วไปดูหนังเนี่ย คิดว่าจะสนุกเหมือนเดิมไหม
อื้อหือ ยากเลยว่ะ
อันนี้พูดในมุมที่ไม่เคยอ่านหนังสือแต่ดูแต่หนังไง
อ่าอ่าอ่า
คือหนังแบบชอบ มันสนุกมันก็ feel good อะ
อืมอืมอืมอันนี้ก็เหมือนกันก็คือดูหนังก่อนแล้วมาอ่านหนังสือใช่ไหมแต่
อ่าสนุกกว่าเดิม
พออ่านหนังสือแล้วมันสนุกกว่าเดิมอีกอะ
อ๋อเหมือนแบบขยายความจากที่หนัง เปิดประเด็นไว้ปะแล้วก็ ไปลง detail ในหนังสืออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เรื่องย่อเหมือนกันไหมหนังสือกับหนัง
เรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือ ในหนังเนี่ยมันจะเซตฉากเป็นโลกในยุคอนาคต ที่ไม่ไกลจากปัจจุบันนี้เท่าไหร่
ไม่ไกลมาก ใช่ไหม
อือฮึประมาณ20
ไกลมากไหม
ปี
ดูจากในหนังก็
ไม่เกิน 30นะ
ไม่ได้ไม่น่าจะไกลมากใช่ป่ะ
อือฮึ
อืมโลกอนาคตอ่ะ
ซึ่งโลกในหนังเนี่ย มันแทบเป็นยุคแบบ ล่มสลายของ สังคมอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนมันก็หนีไปใช้ชีวิตอยู่ในเกมแทนน่ะเพราะว่าชีวิตจริงมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ก็เหมือน มันเหมือนเด็ก ติดเกม
อืมก็พูดยังไงก็ใช่อ่ะ
<laughs> เหมือนเราเล่นเดอะซิมงี้ป่ะแบบ
อืมเป็น
ในชีวิตจริงทำไม่ได้ก็ไปทำในเดอะซิมเอา
มันเป็นชีวิตจริงที่เรามีไม่ได้อะแล้วเราเลยไป ทำในเกมแทนอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ไม่แต่ในหนังมันเป็นเหมือนเกมที่แบบว่า มันคือเกมแนวมันเรียกว่าเกมแนวไหนอะ RPG ป่ะ หรือเกม
อืมก็ ใช้ชีวิตไหมเอาตัวรอด
เหมือนประมาณพวกแร็กนาร็อกป่ะ ที่แบบ
เออเก็บเวลอะเออ
เก็บเวลเก็บของ ซื้ออาวุธเพื่อไปฟาร์มมอนอะไรอย่างงี้ป่ะ ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
ที่ดูจากในหนังอะ
อืม
อืม
ทำ quest นู่นนี่นั่นไปเรื่อย
หาเงิน
ใช่ใช่ พอคนมันอาศัยอยู่ในเกมจะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเกมเนี้ย ผู้สร้างอ่ะ แกได้เสียชีวิตลงแล้ว แก มี ข่าวออกมาบอกว่า แกได้ทิ้ง ไข่ Easter egg ไว้ในเกมเนี้ย ถ้าใครในเกมเป็นคนหาไข่เนี่ยเจอ จะได้ครองบริษัท เกมเกมเนี้ย เป็นผู้สืบทอดคนต่อไปเลย ซึ่งช่วงแรกที่ มีข่าวนี้ออกมา คนทั้งเกมอะ ก็จะยิ่งเข้ามาหาไข่ Easter egg เนี่ย ซึ่งนานวันไปมันก็ หากันไม่เจอ
อืม
แทบจะไม่ได้มีใครมีเบาะแสอะไรขึ้นมาเลยอะคนมันก็เลยแบบท้อใจ ใช้ชีวิตในเกมนี้ ไปเรื่อยๆเออ
โดยที่ ไม่สนใจไอ้
โดยที่ เออไม่ได้สนใจนี้แล้ว
ไข่ Easter egg นี้ใช่ปะ
อืมใช่ แล้ว ในเกมเกมเนี้ย
อืม
มันจะมี scoreboard ใหญ่ กลางประจำเกม
scoreboard ในหนังมี คิด
ใช่ใช่เหมือน
ภาพตามอยู่
อืมเหมือนในหนังอะซึ่งถ้าใครเป็นคนหากุญแจเจออะชื่อจะขึ้นบน scoreboard แล้วมีคะแนนซึ่งคนทั้งเกมจะเห็น
อ๋อ เหมือนมันเป็น scoreboard เนี้ยสร้างมาเพื่อเป็น บ่งบอกสกอร์ของ คนที่ ตามหากุญแจนี้อยู่โดยเฉพาะใน
ใช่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 
ตามหากุญแจหรืออะไรตามหา
ตามหากุญแจเพื่อจะไปเปิดประตู
อ๋อตามหากุญแจเพื่อที่ไปเปิดประตู เพื่อที่จะไปหาใครอีกทีหนึ่งปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เหมือนในหนังเลยถ้าใครได้ดูในหนังอ่ะมันจะมีกุญแจสามดอกต้องสะสมให้ครบเพื่อจะไปเปิดประตูแล้วก็จะได้เจอไข่อีสเตอร์
อ่าอ่า อ๋อ
ในหนังสือก็เหมือนกันเลย แต่หนังสือมันจะมี detail ที่ว่า เราต้องตามหากุญแจ แล้วเราก็ต้องตามหาประตู
ตามหาประตูด้วย
ใช่ กุญแจประตูกุญแจประตูกุญแจประตูสามทีเราจะได้ไข่อีสเตอร์
หนึ่งใบหรือว่า
แล้วเราจะได้ครองบริษัท
ประตูหนึ่งมีไข่อันหนึ่ง
ไม่ ตามหาประตูแล้วเราก็จะได้เบาะแสไปเรื่อยๆ
อ๋อคือไข่มีไข่อันเดียว
จนเรา ไข่อันเดียวจนเราไปถึงประตูสุดท้ายอ่ะ
อ่า
คนแรกที่ไปหาเจอ เราก็จะได้ไข่แล้วจะได้ครองบริษัทอาณาจักรนี้เลย นั่นแหละแล้วอยู่มาวันหนึ่ง scoreboard มันเด้งขึ้นว่า มีคนหากุญแจคนเจอคนแรกนั่นแหละก็ทำให้ทั้งเกมอ่ะเขาเรียกอะไรกลับมา ตื่นเต้นกลับมาเป็นกระแสหลักอ่ะในการหาไข่อีสเตอร์หากุญแจพวกเนี้ย มันทำให้คนกลับมาจริงจังกับการหาไข่อีสเตอร์มากขึ้น
อ๋อเหมือนกับแบบเฮ้ยมีคนเจอ
อืมอืม
ไอ้นี่มันถ้าจำไม่ผิดก็คือมันสามารถเจอได้ทุกคนใช่ไหมกุญแจถ้าทำ quest อย่างที่
ถูกถูก
ไอในเกมมันซ่อนไว้สำเร็จใช่ไหมมันก็จะมีโอกาสเจอกุญแจทุกคนใช่ไหม
ใช่ กุญแจเจอได้ทุกคนประตูเจอได้ทุกคนแต่ไข่ Easter egg
ไข่เจอได้แค่คนเดียว
คนเดียวคนแรกคนเดียวเท่านั้น
อ๋ออ๋อพอมีคนเจอกุญแจปุ๊บคนในเกมก็บอกเฮ้ยมันมีคนเจอกุญแจ
อืม
ซึ่งทุกคนอาจจะ ไม่ได้สนใจมันนะว่าเกมนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ปะ คนก็
อือฮึ
เล่นเกมปกติไปแต่แบบพอ
ใช่ใช่
scoreboard มันเด้งขึ้นแล้วแบบ คนก็แบบอ๋อหันมาสนใจ
พอมีคนเจอกุญแจปั๊บ ทุกคนก็กลับหันมาสนใจการหาไข่อีสเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเล่าด้วยว่าในโลกของเกมเนี้ย
อืม อืม
รวมถึงโลกของความจริงด้วยมันจะมีบริษัทตั้งขึ้นมาเลียนแบบของบริษัทเกมเนี้ยหวังที่จะมาหาไข่
อืม
Easter egg เหมือนกันเพื่อที่จะได้เป็นใหญ่ในวงการ
เสียง
ของเกมเกมเนี้ย ชื่อว่าบริษัท IOI
อ๋อที่มันมีถ้าในหนังก็จะเป็นในพวก ที่มันแต่งชุดมาเหมือนกันปะชุดบริษัทปะ
ใช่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 มันก็ เข้าแข่งเกมนี้เหมือนกันเพื่อหวังที่จะ หาไข่อีสเตอร์ให้ได้เพื่อจะเป็นที่หนึ่ง ในวงการเกมเนี่ย
อ๋อเหมือนตัดคู่แข่งงี้ปะ
เพราะ ใช่เพราะว่า ในเมื่อทุกคนอ่ะอาศัยแทบจะอาศัยอยู่ในเกมเนี้ยแทนโลกแห่งความจริงอ่ะ
มูลค่าในเกมนี้ก็จะสูงขึ้นอย่างนี้เหรอ
การที่ อืม การที่เราครอบครองมูลค่าของเกมเนี้ยมันยังไงเราก็รวยอ่ะ นั่นแหละมันก็ เลยส่งคนมา เล่นเกมนี้ด้วย สักพักตั้งแต่คน หากุญแจแรกเจอปั๊บ สองคนสามคนก็เริ่มผุดเป็นดอกเห็ดผุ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 ด
หมายถึงเจอกุญแจ
เจอกุญแจเจอประตู
มันแอบไปบอกว่าวะ
อืม ถ้าอยากรู้อันนี้ก็ต้องลองอ่านหนังสือดูมัน เป็น detail เล็กๆน้อยๆในหนัง
อ่า
ถ้าพูดไปเดี๋ยวอาจจะ spoil ได้
นี่ก็ spoil แล้วแหละจริงๆใครฟังตอนนี้ก็
อ่า <laughs>
ต้องดูหนังก่อนนะ หรือมันก็ต้องอ่านนะไม่งั้นคิดไม่ออกเลยนะ คิดตามไม่ทันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ดูหนังมาก็ยังแบบเออ
ตามไม่ทัน
หนังแต่หนังมันปี2018นะ
อืมนานโขนานโขอืม
นานนะ 2 ปีอ่ะ
นั่นแหละ มันก็เลยเป็นการขับเคี่ยวของ
ของ
กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆกับบริษัทใหญ่ที่จะมาแข่งกันหากุญแจหาไข่ Easter egg กัน
อ๋อ
ถ้าอีบริษัทใหญ่เนี่ยได้ไข่ Easter egg ไป
มันก็จะยึดเกม
มันอาจจะเอาไปทำอืมยึดเกมไปเอาไปทำอะไรเละเทะ ซึ่งตอนเนี้ยคือเกมมันเข้าฟรีใครเข้าก็ได้
อ๋อถ้าไอ้บริษัทนั้นได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะเก็บตังค์ใช่ปะ
มัน เออมันอาจจะเก็บตังค่าเข้าเก็บตังค่าเล่น ซึ่ง
อ่า
คนก็อาจจะชิบหายไป
คนก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหมอ่า
แต่ถ้า แต่มันก็มีกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆธรรมดาเนี่ยที่ศรัทธาในตัวของผู้ผลิตเกมเนี้ยเพื่อที่ ต้องหาไข่ Easter egg ให้ได้แล้วเราก็จะดำรงเกมเนี้ย ไว้ในแนวทางที่ดีต่อไป
อื
เป็น
ม
เรื่องของคนกลุ่มเล็กกับบริษัทใหญ่ต่อสู้กันเพื่อ
เพื่อแย่งจิม
ช่วงชิง
การเป็นเจ้าของเกมโอเค
อืม ถูกถูกถูกเรื่องย่อมันก็ประมาณนี้แหละไม่อยากจะลง detail เยอะเดี๋ยวจะหาว่า spoil
ก็ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปดูหนังหรือไม่ก็ซื้อหนังสืออ่าน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าแนะนำให้ดูหนังก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปอ่านหนังสือตามใช่ปะ
อืมเออเออเป็นเราจะแนะนำอย่างนั้นเหมือนกันนะให้ดูหนังก่อนแล้วค่อยไปอ่านหนังสือ
เนี่ยผมดูหนังแล้วแต่ผมยังไม่ได้อ่านหนังสือต้องหาหนังสือมาอ่านนะ
การดูหนังก่อนแล้วค่อยไปอ่านหนังสือเนี่ยเราคิดว่ามันจะมี ข้อดีตรง
มันได้เห็นภาพก่อนปะ
ที่เราจะเห็นเออเราจะเห็นภาพก่อนว่าเฮ้ยไอ้พระเอกอะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะเราจะมีภาพเซตในหัวแล้ว
อ๋อเหมือนแฮร์รี่ไงใช่ป่ะ
<coughs> อ่าใช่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 
เราดูแฮร์รี่ไปก่อนแล้วเราค่อยไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
อืม
น้ำมันแบบ หน้าของไอ มันชื่ออะไรนะนักแสดงอะ ขึ้นมา
เออ
ใส่แว่น
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ซึ่งเราไม่รู้ไงว่าถ้าอ่านหนังสือก่อนอะแล้วไปดูหนังอะซึ่งเราจะมีภาพ mindset ในหัวใช่ไหมว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ตัวละครมันจะหน้าตาประมาณนี้แน่เลยแต่เราไปเห็นในหนังแล้วเอ้ย fail ว่ะใช่ว่ะ
มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้เราจะผิดหวังใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
อ่ะงั้นก็
ซึ่ง แนะนำก่อนว่าอ่ะดูหนังก่อนแล้วกันมันจะได้มีภาพคิดติดหัวง่ายๆในหนังสืออะหน้าตาตัวละครจะเป็นยังไงแล้วที่แนะนำให้ดูหนังก่อนอีกอย่างก็คือหนังสือมันสนุกกว่าหนังมาก ซึ่งหนังมันก็สนุกมากอยู่แล้วนะในส่วนตัวที่ดูอะซึ่งถ้าเราแบบอ่านหนังสือก่อนแล้วแบบเราสนุกมากแล้วพอไปดูหนังซึ่งมันไม่ได้ละเอียดไม่ได้ detail เท่ากันในหนังสืออะกลัวจะ fail เหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งเราก็รู้สึกดีที่ได้ดูหนังก่อนแล้วค่อยมาอ่านหนังสือ
ดูหนังก่อนนะอ่านหนังสือ จริงๆมันก็คือ
ซึ่งเราได้เจอ
Aftershock จากการดูหนังเรื่องนี้
อืม
จนได้ไปเจอหนังสือที่อ่านแล้วเจอ
ใช่ ถูก
Aftershock อีกทีนึง
อืม
มางั้นไปที่ Aftershock เลยก็ได้จากการอ่านหนังสือสิ่งใดวือครับ
Aftershock
คุณจุสแบงค์
สิ่งข้อแรกเลยที่ Aftershock หลังจากอ่านหนังสือนี้ก็คือ
ครับ
เรากลับไปเขาเรียกว่าอะไรวะกลับไปศึกษา pop culture ยุค 80น่ะซึ่ง detail ในหนังอ่ะไอคนสร้างเกมอ่ะแกเป็นคนชอบยุค 80 มากทั้งเพลงเกมหนังหลายๆอย่าง pop culture ยุคนั้นอ่ะแกชอบมากแกเลยเอามา
อืม
เป็นแทบจะ detail ในเกม
เป็นเดฟ เป็นเดฟในเกมแกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เป็น reference ในเกมแก
เดฟในเกมแกเออ
ซึ่งในหนังสืออะมันพูดถึงเพลงนู่นนั่นนี่พูดถึงหนัง
อ๋อมันมีฉากที่มันไปเต้นในคลับป่ะ
เอ้ยเราก็ <coughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ฉากที่พระเอกกับนางเอกนางเอกป่ะวะนางเอกกันแหละไปเต้นในคลับ
อืมอืมอืม
อยู่ในเกมอ่ะแล้วก็เป็นคลับยุค80ป่ะ80
อืม
90
ใช่ใช่ใช่
เออพูดมาเริ่มจำได้ทีละนิด
<laughs> เหมือนเหมือนย้อนอดีตอะ
ย้อนอดีต
นั่นแหละมันเป็น after shock ที่ทำให้หลังจากเราอ่านหนังสืออะ
อ๋อข้อหนึ่งก็คือ กลับไปศึกษา culture ในยุค80
อืมก็ไปศึกษาก็ไปฟังซึ่งแปลกใจเหมือนกันที่
ชอบเพลงไหม อ่า
ซึ่งแปลกใจเหมือนกันที่ หลังจากดูหนังอ่ะมันก็พูดถึงอียุค80เหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้อินเท่า ตอนอ่านหนังสือ
เท่าอ่านหนังสืออ๋อ
อืมหรือหนังสือมันแบบ อิน detail มากกว่าในหนังอ่ะ
ต้องใส่เพลงอันนี้ไปด้วยป่ะ Plastic Love ถึงจะอิน 80เลยครับ
City Pop ของญี่ปุ่นนะเออ
เออ ข้อแรกก็คืออินกับยุค80อินกับ culture ในยุค 80
ใช่อินกับยุค 80 มา ฟังเพลงมาดูหนังนู่นนี่นั่นตามในหนังสือ
ครับ ข้อต่อไปมีไหม
ข้อต่อไปคือ เราอยากเล่นเกม เกมแนวเนี้ยเกม
เออ
ที่เราไปใช้ชีวิตในเกมอ่ะ
เอ้ย อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านหนังสือก็ดูหนังก็ Aftershock อย่างนี้เหมือนกัน คืออยากเล่นเกมเฮ้ยแต่ผมเคยเห็นเกมมันนะ
<chuckles> ใช่
มันมีเกมออกมาขายนะ
เกม Ready Player One ได้เลยเหรอ
ใช่เกม Ready Player One เลยอ่ะ
เหรอเหรอเอ้ยน่าสนใจว่ะ
มันเป็นแนว VR เหมือนกันด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าในเกมมันยังไงแต่แบบ ผมเหมือนเคยเห็นข่าวนะเพราะว่าเคยคับคล้ายคับคาเพราะว่าตอนนั้นน่ะก็อยากเล่นเกมเหมือนกัน ก็เหมือนหนังออกไม่นานอ่ะก็มีเกมไอเนี่ยผมมาใน
อืมอืม
Steam ถ้าจำไม่ผิด
อือฮึ
แต่ตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อ VR ไง
<chuckles> ข้อ
อ่ะ
Aftershock ข้อที่สองก็คืออยากเล่นเกมอีเกมเนี่ย
อยากเล่นเกมแบบนี้อยากเข้าไปอยู่ในเกมนี้ว่างั้นเถอะ
เออใช่ใช่อยากเข้าไปอยู่ในเกมอย่างนี้
อ๋อโอเค
Aftershock ข้อที่สาม
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือเรื่องนี้เท่าไหร่หรือเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ แต่ Aftershock ข้อที่สามคือ มันทำให้เราติดการอ่านหนังสือเว้ย
อ๋อ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับ long term มากอะ พอเราอ่านหนังสือจนแบบติดแล้วอะ
เหมือนอ่านเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มที่หนึ่งก็ต้องมีเล่มที่สองนี่เหรอ
เออ ใช่แล้วก็หาเล่มอื่นอ่านไปเรื่อยเปื่อยเลยอะ
เฮ้ยอันนี้อยากถามความรู้สึกคือเป็นคนที่คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ
ว่า อือฮึ
คือถ้าอย่างเงี้ยมันมีหนังสือกับหนังใช่ป่ะ เลือกดูหนัง
อือฮึ
ดูหนังก่อน
อืม
อย่างการ์ตูนอย่างเงี้ยถ้าการ์ตูนมีอนิเมะอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ไม่ซื้อการ์ตูนมาอ่านนะก็ไปอ่านก็ไปดูอนิเมะ
อ่า อ่าอ่า
คือแบบเป็นคนแบบ เหมือนมีสมาธิสั้นหรือเปล่าวะ <laughs> มันเรียกว่าสมาธิสั้นหรือเปล่าคือแบบอยู่กับหนังสือนานๆไม่ได้อะมันเบื่อ
ไม่
มีทริคแนะนำไหมสำหรับคนที่เป็นอย่างเงี้ย
ก็ จะเราจะเล่าประสบการณ์ตรงของการอ่านเล่มนี้เลยแล้วกันการอ่าน Ready Player One เนี่ย
อ่า อ่า
ซึ่งเราซื้อหนังสือเล่มเนี้ยหลังจากดูหนังจบเลยตั้งแต่ปีนู้นแล้วที่หนังเข้าอ่ะ
2018 2 ปี
ใช่ อืมซึ่งเราเพิ่งมาอ่านจบซึ่งมาอ่านจบเนี่ยช่วงเนี้ย
ที่ผ่านมา
หนังสือเล่มเนี้ยเพิ่งมาอ่านจบ
เพิ่งมาอ่านจบช่วงนี้ เกือบเกือบ2
ใช่
ปี
อืม ซึ่งเราผ่านการเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มเนี้ย
อืม
มาหลายรอบมาก ก่อนหน้านี้
อ่านหนังสือเล่มนี้มา
ผ่านการเริ่มอ่ะคืออ่านบทหนึ่งบทสองแล้วก็วางไม่ได้อ่านต่ออ่ะลืมอ่านใหม่บทหนึ่งบทสองใหม่วนลูปอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ อ๋อกว่าจะอ่านจบใช่ไหม
ใช่
เอ้ยเป็นเหมือนกัน
วนลูปในการเริ่มต้นใหม่
อันนี้ที่อ่านหนังสือไม่ค่อยจบที่บอกว่าไม่ชอบอ่านหนังสือคือเป็นอย่างนี้เว้ยคือแบบ
อืมอืม
พอเราตั้งใจที่จะอ่านเล่มหนึ่งใช่ปะแล้วก็อ่านไปบทหนึ่งบทสอง
อืม
พอเราเริ่มเบื่อใช่ปะเราก็จะวางไปทำอย่างอื่น ซึ่งการไปทำอย่างอื่นของเราอ่ะมันนานเกินไป
อ่า
<laughs> ไปทำอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
<chuckles>
แล้วพอเฮ้ยหนังสือเราเคยอ่านไว้
อืม
เอามาอ่านต่อดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
พอเอามาอ่านต่อปุ๊บ อ้าวจำไม่ได้ต้องกลับไปอ่านตั้งแต่เริ่มใหม่แล้วก็เบื่อเหมือนเดิมแล้วก็หยุดก็ไปทำอย่างอื่นวนลูป
ใช่ นี่คือสิ่งที่เราเป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ต่างกัน อืมไม่ต่างกัน
อ่า
แต่พอเรามีจุดหนึ่งปั๊บเราตั้งใจไว้อ่านอ่านหนังสือเล่มนี้ปั๊บ ไอ้เหี้ยสนุก มันเจอมันอ่านถึงจุดสนุกอ่ะ
อ๋อหมายถึงมา
ซึ่ง
มันเป็นจุดพีคของตัวหนังสือที่เขาเขียนหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
บทหนึ่งบทสองนี่คือบทเกริ่นนะเนาะเอาจริงๆอ่ะใช่ป่ะ
มันคือ เออใช่ใช่ซึ่งเราอ่านแค่เกริ่นนะซึ่งเรากั้นใจอ่านถัดจากอีบทเกริ่น ไป ไม่ไม่มากอะนิดเดียวอะ
อืม
เราจะเจอบทสนุกเลยซึ่งเราต้องแบบ
สนุกไว้ใช่ไหม
ฝืนใจตัวเองให้
ฝืนใจอ่า
แบบฮึบอดทนกับช่วงแรกอะ ช่วงที่มันเกริ่นอะแล้วเราจะเจอบทสนุกแล้วเราจะหยุดอ่านไม่ได้เลย
เจอบทเบื่อแบบสู้ไม่ไหวจริง
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจพอก็เป็นเหมือนกัน
ๆเฮ้ยนอกเรื่องได้ไหม
ซึ่ง
ขอนอกเรื่องเรื่องการอ่านหนังสือ
อ่ามา ได้ได้
ที่ทำให้ไม่ชอบอ่านอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ขอเผา roommate เก่าสมัยเรียนได้ปะ
อือฮึ
ไอ้ roommate เนี่ยมันไปซื้อหนังสือของสตีเวนฮอฟกินมาอ่าน
โอ้โห
เออ
ทางลึกเลยทางลึกเลย
หนังสือแบบ ไม่ได้ใหญ่เท่า A4 อ่ะประมาณ A5 ป่าวะที่ครึ่ง A4 อ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เออเล่มก็ไม่หนาอะมันเป็นเรื่องของทฤษฎีสัมพัทธภาพไปสักอย่างหนึ่งอะของสตีเวนฮอฟกินที่มันเขียนนะ
อืมอืมอืม
ในอวกาศ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ
อืม
อ่านปุ๊บเหมือนเรียนฟิสิกส์
อืม
นั่งพิสูจน์สมการ นี่มันหนังสืออ่านข้าวเฮฮาจริงปะวะ
มันคือหนังสือเรียนแล้วใช่ไหม
ซึ่งไอ้ roommate เนี่ยมันอ่านอยู่ปีหนึ่งมั้งจำไม่ผิดอะ
อืม
ถึงจะจบอะไม่ได้หนาด้วยนะ
อืม
เออแบบ ได้เหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กธรรมดาไม่ได้หนาด้วยแม่งอ่านอยู่ปีหนึ่งอะมันบอกว่าอ่านไปแล้ว
อืม
พิสูจน์สมการไป คิดตาม
<laughs>
เออพอไปอ่านมาได้ประมาณบทหนึ่งอ่านหนังสือเรียนดีกว่า
ไม่ต่างกัน
เหมือนในฟิสิกส์อะเออ
ซึ่งขอเล่าแบบเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นความโรคจิตของเนี้ย
อ่า
พอเราเจออะไรที่สนุกอะแล้วเรากลัวมันจบเว้ย
เออ อ๋อ คือไม่อยากให้มันจบ
เออคือเราแบบสนุกกับโลกหรือหนังสือนี่เราอ่านไปแบบมีช่วงแบบพีคๆอะพีคๆเราเร่งอ่านอะ ฟืบฟืบฟืบวันละ 100หน้า
ร้อยหน้าเหรอ
แบบเฮ้ย
หนังสือมี 400วันหนึ่งร้อยหน้าก็ไม่กี่วันก็จบไปดิ
<chuckles> เฮ้ยจะจบ จะ ใช่ก็รู้สึกก็เฮ้ยจะจบแล้วดีกว่า <chuckles> แบบ แล้วก็เลยมาอ่านวันละบท เข้าห้องน้ำก็นั่งอ่านบทหนึ่งทีละ หกเจ็ดหน้าอะไรเงี้ยก็กลัวมันจบอ่ะ
อืม อ๋อกลัวมันจบ
อืม
กลัวหมดสนุก
ใช่กลัวหมดสนุกกลัวกลัวตัวเองไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เลยอยากจะแชร์ความโรคจิตของตัวเองนิดนึงแค่นี้แหละ
อ๋อ คือ
อันนี้
เจอสิ่งที่สนุกแล้วกลัวมันจบเหมือนดูหนังว่า
อืมไม่อยากให้มันจบใช่ใช่ใช่
มันดูซีรีส์ป่ะแบบว่า พอซีรีส์มี10ตอนดูไปถึงตอนที่8นะเฮ้ยมันจะจบแบบว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้ามันจะ
หยุดดูเลยเออ
หยุดดู <laughs> หยุดดูแล้วดองไว้ก่อนใช่ไหม
หยุดดูเลยไม่ดู ใช่ดองกลัวมันจบ
เอ้ยไออันนี้นอกเรื่องอีกทีหนึ่ง
<laughs>
ไปดูหนังของพี่เต๋อเรื่องหนึ่ง36
ว่า อือฮึ
หนังมันเล่า ฉาก36ฉากถูกป่ะ
อือฮึ
เออดูไปแม่งชอบเว้ยแล้วพอมันถึงฉากที่ประมาณ20กว่าๆเงี้ย
อืม อืม
เฮ้ยมันจะจบแล้วว่ะมันจะถึง36แล้วว่ะ
อือฮึ อืม
คือแบบอ๋อ ความรู้สึกแบบนี้นี่เอง
<laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
คือแบบไม่อยากให้มันจบเออประมาณนั้น แล้วทำไงต่อแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จัดการความโรคจิตนี้ยังไงก็คืออ่านให้มันจบเลย
ก็คือค่อยๆอ่านแล้วเราก็ค่อยๆเขาเรียกอะไรยอมรับความจริงอะเนาะว่าไอ้เชี่ยมัน
อย่าทำความจริงเฮ้ยเจ๋งว่ะ
จะจบแล้วอะ
เออนี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง
มัน ต้องก็ต้องปล่อยมันจบแล้วเนาะ
อ๋อเหมือน
ถ้าอยากสนุกเราก็ต้องไปอ่านใหม่อะ <laughs> หรือเราต้องไปหาเล่มที่มันสนุกกว่านี้
สนุกกว่านี้อ๋อ
นู่นนี่นั่น อืม ก็ต้อง
เฮ้ยมันเหมือนความรัก
คือยอมรับความจริงแหละ
เหมือนความรักเหมือนกันนะ เราต้องยอมรับความจริงนะ
<laughs> ความรักก็เช่นกัน
แล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ใช่ป่ะ
อืม
อย่าไปฝืนมันนะนะ <laughs> โอเค
เออ
ก็คือ
เออนี่เราก็นอกเรื่องมาไกลเนาะจาก Aftershock ข้อสามก็คือ
ชอบอ่านหนังสือทำให้อ่าอ่า
ทำให้เราติดอ่านหนังสือเออ ใช่ แล้วก็ต่อไปก็เป็น
เออ
Aftershock ข้อสี่
ข้อสี่
ข้อสุดท้าย
อ่า ข้อสุดท้ายครับ
<laughs> นายต้องแปลกใจแน่เลย
อืม
พอเราอ่านหนังสือเนี่ย ทำให้เราอยากกลับไปดูหนังอีกทีหนึ่ง
ฮะ
<laughs> งง Inception ไหมล่ะ
เออเมื่อกี้บอกว่าดูหนังแล้วมาอ่านหนังสือ
ใช่
แล้วก็แนะนำด้วยว่า ถ้าอยากอ่านหนังสือให้ไปดูหนังก่อน
ใช่
เพราะว่ากลัวว่าหนังสือไอ้ยหนังอ่ะอ่านหนังสือแล้วอ่ะมันจะไม่
ใช่
อินกับหนังเพราะว่าหนังมันเล่าได้ไม่หมดของหนังสือ
อืมอืม อืม
แต่พอนายอ่านหนังสือจบนายอยากกลับไปดูหนัง
อืม ใช่
เอ๊ะยังไงสิ
คือแบบพอเราอ่านแล้วเราก็ได้แบบเรารักโลกนั้นแล้วใช่ไหมอีเราจะกลับไปอ่านใหม่อ่ะมันก็ต้อง
มันก็ต้องไปผ่านบทน่าเบื่อ
เหมือน เออผ่านบทน่าเบื่อซึ่ง
<laughs>
ถ้าเราเปิดหนังเลยอ่ะเราก็จะเห็นโลกนั้นเลยใช่ไหมถูกไหม
อ๋อใช่ใช่ในเกมเอ้ยในหนังมันเปิดโลกเกมตั้งแต่ต้นเรื่องเลยใช่ปะ
ใช่
องค์หนึ่งของหนังอะเออ
ซึ่ง ถ้าเราอยากกลับไปหาในโลกเนี้ยเราก็เปิดหนังซึ่งพอเราอ่านเล่มนี้จบอะพอเรายัง move on จากมันไม่ได้ใช่ไหม
ก็ไปเปิดหนังดูอีกรอบหนึ่ง
เราก็ไปเปิดหนังดูเป็นไงล่ะ Inception
แล้วก็วนลูปปะ วนลูปปะเพราะดูหนังจบแล้วอยากอ่านหนังสือต่อเงี้ย
<laughs> ก็นั่นแหละ พอเราอ่านหนังสือจบทำให้เราอยากดูหนังเพราะเราคิดถึงโลกนั้น
นี่เป็นแผ่นดินไหวนี่แบบ ไม่ได้หยุดเลยนะ after shock
เออไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
after shock ต่อเนื่อง
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงๆเราไม่ได้อยากดูหนังแต่เราอยากไปอยู่ในโลกนั้นโลกไอ้ VR นั้นหรือเปล่าโลกในเกมนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นได้
เราไม่ได้อยากดูหนังหรอกเพราะดูปุ๊บเราก็รู้หมดแล้วว่ามันจบยังไงใช่ไหมมันเริ่มยังไง
อืมอืมอืม
แต่ชอบความแฟนตาซี
เราชอบ
ใน
ใช่เรา
ตัวเกมใช่ป่ะ
ชอบโลกมันอืมอืม
อ๋อเข้าใจได้เข้าใจได้
เราชอบโลกนั้นอืมมันก็เลยเป็น Aftershock ของ Aftershock Aftershock อีกทีหนึ่งวนลูปงงไปหมด
ดู ดูงงๆนะ
เออ
โอเค
ดูหนังทำให้อ่านหนังสืออ่านหนังสือจบทำให้อยากดูหนังเอ๊ะยังไง
เอ๊ยยังไง
<laughs> นั่นแหละ Aftershock ก็มีประมาณ4ข้อเท่านี้แหละคิดว่า
สี่ข้อ โอเค
อือฮึ
Aftershock จากการหลังจากการอ่านหนังสือ Ready the Player One ใช่ป่ะ
Ready Player One
Ready Player One ไม่ใช่ไม่มี The
ใช่
Ready Player One
ไม่มีแต่ Yes
สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ไปหาหนังสืออ่านได้นะครับ น่าจะมีขายอยู่นะ
อืมมีขายทั่วไป
น่าจะมีขายอยู่ยังหาซื้อได้อยู่เนาะ
ขายทั่วไปเลย โอ้ยเยอะแยะ
สำหรับใครที่อยากดูหนังก่อนไปอ่านหนังสือก็ผมว่าหาดูได้นะ
ก็หา
หาดูได้อยู่นะ
หาได้
หนังมันปี 2018 น่าจะมีอยู่
สบายมาก อืม
ก็
อืม
แนะนำไหมครับ สนุกนะใช่ไหม
แนะนำแรงๆดูหนังก่อนแล้วค่อยไปอ่านหนังสือนะ
อ่านหนังสือแล้วก็จะกลับมาดูหนังอีกรอบนึง
ส่วน <laughs> เป็นเราจะแนะนำอย่างนี้
ก็ครบถ้วนกระบวนความสำหรับ Aftershock หลังจากการอ่านหนังสือ Ready Player One นะครับ EP นี้
อืม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราต่อครับ The After นะครับรายการ Aftershock ตามช่องทางก็คือเดี๋ยว ตอนนี้เราปล่อยไปที่ Spotify เนาะก็ search The After Podcast น่าจะมีอยู่ก็หาหน่อยแล้วกันอาจจะอยู่ไกลๆหน่อย
Search หานี่เลยก็ได้ Aftershock
Aftershock
อืม
ในหัวข้อของ Podcast ของ Spotify เนาะ
ใช่ รูปโปรไฟล์ก็จะเป็นคำว่า
The After
The After
โอเค
โลโก้ขาวๆดำๆอ่ะเป็นวงกลมอ่ะ
หรือใครมี SoundCloud ก็ไปติดตามได้ Search The After น่าจะเจอเหมือนกัน
อืม
โปรไฟล์ชื่อว่า The After รูปกลมๆขาวๆง่ายๆเนี่ย หรือ Aftershock ก็
นั่นแหละ
ลอง search ดู ในอนาคตอาจจะมีช่อง
อืม
YouTube แล้วก็มีเพจ Facebook ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่
ใช่ อือฮึ
ไม่แน่ใจว่าหลังจากปล่อย EP นี้ไปอ่ะเพจจะเสร็จหรือยัง
<laughs>
แต่ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง น่าจะเป็น EP ต่อไป สำหรับเรื่อง
อือฮึ
เพจนะ ก็จะได้เข้ามาคุยกัน เข้ามาแลกเปลี่ยน After Shock กันว่าไปเจอเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าเจออะไรที่มันต่างจากที่สิ่งที่พวกเราเจอเนาะ
ใช่ใช่
โอเค วันนี้ก็สมควรแก่
เวลา
ใช่ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม
ม้าที่ยังว่าเร็วแต่ยังแพ้ลา
เพราะ
เพราะลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย